ก็คือทำงานงานในวงการเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าตีเช็คมาแล้วเงินจะต้องออกวันนี้ แต่ว่าไม่ออกกลายเป็นเช็คเด้งค่ะ
อันนั้นคืองานอะไรอะคะเป็นงานอะไร
เป็นงานการแสดงอย่างหนึ่งอะค่ะ
นานหรือยังครับพี่
ไม่นานค่ะพอเช็คเด้งปุ๊บเราก็ทำการแจ้งความเลย สิบสี่ วัน
เออ
แต่เราได้ถามเขาก่อนว่ายังไงจะจ่ายยังไงจ่ายไหมถ้าไม่จ่ายเราจะไปแจ้งความนะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไปแจ้งก่อนเพราะว่าเรารู้ว่ากรณีของเช็คถ้ามันเด้งเนี่ยเราสามารถมันมีเวลาคือแค่สามเดือนเท่านั้นเราไม่ค่อยมีเวลาค่ะเราก็เลยเหมือนแบบ timing เราว่างตอนนั้นเราก็เลยไปแจ้งความค่ะ
แต่คนที่เราเคยร่วมงานกับเขามาก่อนไหม
ไม่เคยร่วมงานมาก่อนค่ะค่ะอืม
เหมือนกับเริ่มพอร่วมงานครั้งแรกก็เจอแจ็คพอตเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือเราก็ไม่อยากจะไปว่าอะไรเขาเขาอาจจะมีปัญหาจริงๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือแบบเรารอให้เขามาคุยเหมือนกันว่าทำไมถึงเด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบถามหลายรอบถามประมาณสิบรอบผู้จัดการถามคนที่ดูเรื่องเงินให้เราฝ่ายบัญชีเราถามก็ไม่ได้คำตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเจ้าเจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ้างทางเจ้าหน้าที่ว่ายังไงบ้าง
เขาก็ก็แจ้งความเขาก็ต้องตามอะค่ะตามตามคนจ่ายเช็คอะค่ะว่ายังไงแต่ว่ารู้สึกว่าเห็นทางผู้จัดการบอกว่าประมาณวันที่สิบสองจะเคลียร์เงินให้เงินน่าจะได้สิบสี่นี้
เออ เออเออ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าเข้าหรือเปล่าค่ะประมาณนั้น
ปัญหาที่เกิดขึ้นทางคู่กรณีเขาได้บอกเราไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าไม่อยู่อะค่ะเขาไปเมืองคานอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็เลยเอาโอเคก็ได้แต่ว่าแจ้งความนะเราเราบอกเขาก่อนที่เราจะแจ้งความแล้วว่าเราจะแจ้งความนะเพื่อเป็นหลักฐานก่อนเพราะว่าทราบมาว่านักแสดงคนอื่นก็ยังไม่ได้เงินเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าโดนกันหลายคนใช่ไหมคะ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นได้หรือยังนะคะแต่ของบีเนี่ยคือยังไม่ได้ค่ะอืม
น้ำเบื้องต้นความคืบหน้าคือเขาบอกว่าจะยอมเคลียร์ให้ถูกไหมคะพี่บี
เขาบอกว่าจะเคลียร์ให้วันที่สิบสองค่ะ
ถึงสองเดือน
เงินเข้าไม่เกินสิบสี่มิถุนายนนี้ค่ะ
อ๋อซึ่งเราก็
ค่ะ
รออยู่
ใช่แต่ว่าพูดแบบนี้มาหลายรอบแล้วเหมือนกันเราก็เลยไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันค่ะ
อันนี้แอบไปลองสืบๆไหมคะว่าเอ่อบริษัทนี้หรือตัวบุคคลนี้เคยเกิด
ค่ะ
ทำแบบนี้
ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นกับเคสอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ
เอ่อกับเคสอื่นๆได้ยินว่ามีนะคะได้ยินว่ามีค่ะค่ะ
แสดงว่า
ประมาณนั้น
เขา
ค่ะ
หลังจากนี้ก็คือไม่ไม่น่าจะกล้าร่วมงานกับคนนี้แล้วใช่ไหมเข็ดแล้ว
คือบีมองว่าคนเราอาจจะผิดพลาดกันได้อะค่ะก็คือคนเราต้องให้โอกาสคนนะคะก็ไม่ได้ไม่ได้แบบอยากจะทำร้ายใครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราในฐานะคนทำงานเราขนาดเราเป็นนักแสดงเมนแล้วคนอื่นๆล่ะที่เขาแบบเออเป็นตากล้องหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ได้เงินจากการทำงานเงี้ยมันคงลำบากน่าดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้คนที่ว่าจ้างงานถ้าว่าจ้างงานแล้วอยากให้รับผิดชอบตรงนี้เพราะว่าเราอ่ะก็เป็นคนที่มีสปิริตทำงานเต็มที่อยู่แล้วเราไม่เคยแบบว่าไปสายหรือว่าอะไรทั้งสิ้นตามที่ตกลงเราก็ทำตามเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มูลค่ามันเยอะแค่ไหนคะพี่บี
ขอไม่แจ้งเป็นตัวเลขแล้วกันค่ะ
หลักแสนอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดถึงวันที่ตกลงกันไว้เขาเขาไม่เขาไม่
ค่ะ
ผิดคำพูดอีก
รับผิดชอบอีกเออเขาแบบผิดคำพูดอีกเราจะมีมาตรการยังไงบ้าง
เราจะมีมาตรการยังไง
อืม ก็คงต้องพูดพูดถึงอะค่ะว่าทำไมอาจจะพูดไปเลยว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในตอนนี้เราไม่อยากพูดเพราะเรา
อยากให้โอกาส
ให้โอกาสคนอยู่แล้วอะค่ะคือเหมือนกับอย่าทำอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบีคิดว่ามันเรื่องเงินสำหรับบีไม่ใช่เรื่องใหญ่อะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ
หลังจาก
ความถูกต้องที่เราต้องการให้มันถูกต้องไม่อยากให้คนในวงการต้องโดนเอารัดเอาเปรียบ ค่ะ
หลังจากนี้มีมาตรการในการรับงานมากขึ้นไหมคะพี่บีว่าเราจะต้องรับเงินก่อนอ่ะ
ค่ะ ปกติอะปกติบางคนมีมาตรการอยู่แล้วนี่ขนาดมีมาตรการนะคะก็คือยังยังโดนอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่า เอาเป็นว่าเราให้โอกาสแล้วกันค่ะก็คือเรายังไม่อยากจะบอกว่าเป็นใครหรืออะไรยังไงนะคะแต่ว่าแค่ตามคำทำตามที่ตกลงกับเราไว้เรียบร้อยจบเคลียร์ สิบสี่ มิถุนายนนี้เราก็จะไม่ไม่ว่าอะไรอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆโอกาสไม่ได้มีบ่อย
ค่ะ จริงๆเป็นคนใจดีนะ
ๆเอ่อ
เออ
อ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งที่โพสต์อันนี้หมายถึงใคร
ค่ะ อ๋อ หมายถึงบุคคลที่เราแบบไม่ชอบอะค่ะ
อ๋อ
ใช่เขามาส่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นคู่กรณีไม่เป็นคนที่เรา
อ่าอ่า
ไม่ชอบอะประมาณนั้นนะคะค่ะ
อ่าแต่คนละเคสกับที่อันนี้ใช่ไหมกับที่โกงเงิน
ส่องไหมหรอก็ ไม่เกี่ยวค่ะคนละเคสแต่ส่องไหมอันนี้ไม่รู้ค่ะค่ะ
อ่าไม่เกี่ยว อันนี้คือมันมีประเด็นกันมากับเราใช่ไหม
ก็มีค่ะมีมีใช่มีแต่ว่า คือรู้อยู่แล้วล่ะว่าเดี๋ยวพอเราลงอะไรไปอย่างเงี้ยคนก็จะต้องแบบ ตีความไปต่างๆนานาเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่รู้สึกไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ ไม่ต้องเกี่ยวข้องเพราะเราไม่ได้เจาะจงคนอื่นๆเราเจาะจงแค่บุคคลเดียวเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดือดร้อนกันค่ะ
มีคนร้อนตัวยังคะ
ค่ะ ค่ะ
มีคนร้อนตัวหรือยังคะ
มีเพียบเลยค่ะเห็นคนร้อนตัวเพียบเลยแต่ว่า
เออ
เราเจาะจงแค่บุคคลเดียวซึ่งเรารู้คนเดียวก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนอื่นๆเนี่ยถ้าไม่คิดถ้าคิดว่าตัวเองไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องเดือดร้อนค่ะ
พฤติกรรมเขาเป็นยังไงคะพี่บีพฤติกรรมเขาเป็นยังไงคะ
ค่ะ
เขามาส่องให้เรารู้เลยเหรอ
ก็คือ ก็มาส่องให้เรารู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวน้องขึ้นลงละครค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ